ผลิตภัณฑ์เครื่องถมนครหนึ่งในงานหัตถศิลป์ชั้นสูง ที่ได้รับความนิยมจากอดีตจนถึงปัจจุบัน คู่เมืองนครศรีธรรมราชมานานกว่า สี่ร้อย ปี ซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์เครื่องถมถือเป็นของสูงศักดิ์ที่ใช้เป็นเครื่องราชูปโภค และเครื่องราชบรรณาการ ลักษณะงานถมนครนั้นจะมีสีดำเงางาม สลับลวดลายต่างๆ ที่ช่างได้คิดสร้างสรรค์ เกิดจากการสลักด้วยมือล้วนๆ ซึ่งเริ่มจากการเคาะหรือแผ่รีด จนทำให้ลวดลายนั้นมีความละเอียด จุดเด่นที่เห็นชัดของเครื่องถมนครก็คือตัวยาถมสีดำที่ขึ้นเงางามแวววาว จนขึ้นชื่อว่าถมนคร โดยเครื่องถมนั้นมีอยู่สามประเภทด้วยกันค่ะหนึ่งคือถมดำหรือถมเงิน เป็นเครื่องถมที่เก่าแก่ที่สุด ทำด้วยเนื้อเงินไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำมาล้อมรีดเคาะขึ้นรูป แล้วสลักลวดลายสีเงินบนพื้นสีดำ มันแวววาว สองคือถมทอง เป็นการนำถมเงินมาทำให้มีสี มีมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยนำทองคำบริสุทธิ์มาหลอมกับประหลอด บดให้ละเอียด นำมาทาทับเคลือบผิวถมเงิน หรือที่เรียกว่าเปียกทองทับบนเงิน หรือลวดลายสีเงิน ทำให้เครื่องถมนั้นมีลวดลายสีทองบนพื้นดำ และสามคือถมตะทอง ใช้วิธีทาทองเคลือบผิวถมเงิน โดยการแต้มทองเป็นจุดๆ ให้เห็นลายดอก เป็นถมที่หายากกว่าถมเงินหรือถมทอง สมัยอยุธยานั้นนิยมทำถมตะทองมากกว่าถมเงิน และปัจจุบันหาดูได้ยากค่ะ ไม่ค่อยนิยมทำแล้ว เพราะใช้ความละเอียดสูง พัชรกรบุษบันหรือพี่เขียวเจ้าของแบรนด์เครื่องถมนครบายกรีน ผู้สืบสานงานศิลป์อนุรักษ์เครื่องถมเมืองนคร เล่าว่าตนเองนั้นมีความสนใจ และชื่นชอบหลงใหลงานศิลปหัตถกรรม โดยเฉพาะเครื่องถมนครมาตั้งแต่เด็ก ตั้งใจว่าศึกษาเรียนรู้ให้ได้ จึงสอบเข้าเรียนในวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช จนจบออกมาและเริ่มงานที่ใฝ่ฝัน ทำผลิตภัณฑ์เครื่องถมจนถึงปัจจุบัน ซึ่งงานเครื่องถมเป็นงานที่มีความละเอียด ลวดลายที่สลักนั้นเป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ มีเสน่ห์ในตัว เป็นการอนุรักษ์ศิลปะท้องถิ่นเมืองนครอันทรงคุณค่า จากอดีตจนถึงปัจจุบัน และต่อยอดสู่อนาคต ซึ่งการสรรสร้างผลิตภัณฑ์เครื่องถมขึ้นมาสักชิ้นนั้นต้องใช้ระยะเวลา เนื่องจากมีหลายขั้นตอน ทั้งในเรื่องของการออกแบบลวดลาย การสลักชิ้นงาน ซึ่งแต่ละชิ้นจะต้องทำด้วยมือทั้งหมด ไม่มีการพิมพ์ลาย ช่างแต่ละคนจะต้องทุ่มเททั้งเวลา แรงกาย แรงใจ ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณเพื่อให้ได้ผลงานออกมา มีความสมบูรณ์ วิจิตรงดงามถูกต้อง มีเสน่ห์ทรงคุณค่าสมคำร่ำลือ ว่าเป็นศิลปาชีพชั้นสูง เครื่องถมเมืองนคร
ของพี่เองที่จะออกแบบลวดลายเองแล้วก็จะทำแบบ ลายจะลายโบราณ อ่าแล้วก็อีกอย่างจะเป็นลายที่ลูกค้าต้องการอยากได้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้อะไรเราก็สามารถออกแบบให้เขาได้อ่าพี่ทำมือเป็นงานทำมือ ลวดลายอะไรก็จะออกแบบเองหมด จะเป็นวงต่อวงเลยค่ะ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องถมนครบายกรีนนั้น ปัจจุบันได้เปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคสมัยใหม่ เปิดช่องทางสู่โลกโซเชียลตลาดออนไลน์เต็มรูปแบบ เชื่อมต่อขยายกลุ่มลูกค้าให้กว้างขึ้นแบบไร้พรมแดน เพื่อเปิดตัวให้ผลิตภัณฑ์ทั้งเครื่องถมนคร สู่สากลให้โลกได้รับรู้ในฝีมือของช่างไทย ศิลปะไทย ที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย มีความวิจิตรประณีตงดงาม มีคุณค่า ไม่แพ้ชาติใดในโลกซึ่งขณะนี้ชาวต่างชาติเริ่มสนใจ เข้ามาดูชิ้นงานและสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง
คือเครื่องถมนครอ่ะ ตอนนี้มีคนทำน้อยลง ความภาคภูมิใจว่าเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้สืบทอดได้สืบสานแล้วก็ได้อนุรักษ์ของเก่าๆที่มีมากว่า สี่ร้อย ปีแล้วอะค่ะ
ในส่วนชิ้นงานที่ผลิตออกมาจะไม่ยึดติดแค่ลวดลายดั้งเดิมแบบโบราณที่สืบทอดกันมาจากอดีต แต่มีการออกแบบลวดลายใหม่ๆให้ทันยุค หรือลวดลายตามที่ลูกค้าชื่นชอบ หรือต้องการ หรือร่วมกันเสนอแนวคิด สร้างลวดลายใหม่ร่วมกัน จนเป็นที่พอใจ และแม้ว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือปัจจุบันจะคลี่คลายลงแล้ว แต่ไม่ส่งผลกระทบต่อยอดการขาย เพราะมีกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบสั่งซื้อชิ้นงานอย่างต่อเนื่องโดยแต่ละเดือนจะรับทำงานสั่งไม่กี่ชิ้นเท่านั้น เนื่องจากต้องใช้เวลา และเพื่อให้ผลงานแต่ละชิ้นที่ออกมามีความสมบูรณ์แบบ โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่ออนุรักษ์งานเครื่องถมเมือง ให้คงอยู่ และต่อยอดไปสู่คนรุ่นใหม่ต่อไป ในส่วนของราคาผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นจะขึ้นอยู่กับขนาด ลวดลายและความยากง่ายของชิ้นงานแต่ละชิ้น โดยราคาเริ่มจากหลักร้อยจนถึงหลักแสนบาทและปัจจัยสำคัญนั้น ปัจจุบันทองและเงินมีราคาสูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้ราคาเครื่องถมเมืองนคร ขยับขึ้นตามราคาเช่นกันค่ะ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิดเพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด